เสียงค้อนศาลกระทบโต๊ะไม่ได้สะท้อนแค่คำว่า ยกฟ้อง แต่สะเทือนทั้งเวทีการเมืองไทย อดีตนายก ที่เคยถูกมองว่าตกอยู่ในมรสุม วันนี้กลับยืนเหนือข้อกล่าวหาที่หนักที่สุดของประเทศ เวลา สิบนาฬิกาสี่สิบนาทีศาลอาญารัชดา มีคำพิพากษายกฟ้อง คดีมาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ต่อ ทักษิณชินวัตร หลังจากการต่อสู้คดี ยาวนานกว่า เจ็ด ปี นับจากการให้สัมภาษณ์สื่อเกาหลีใต้ เมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด คำพิพากษานี้ไม่ได้เป็นเพียงชัยชนะทางกฎหมายของอดีตนายก แต่ยังเปิดพื้นที่ถกเถียงใหม่ในสังคมไทยว่าการใช้มาตรา หนึ่งหนึ่งสอง ในบริบททางการเมืองควรถูกตีความอย่างไร บรรยากาศนอกศาล คนเสื้อแดงที่มารอต่างปรบมือ เปล่งเสียงให้กำลังใจ ราวกับฉากประวัติศาสตร์อีกหน้า ถูกบันทึก ส่วนกองทัพสื่อมวลชน เร่งรายงานทุกวินาทีไปสู่สายตาประชาชน ในทางการเมือง คำว่า ยกฟ้อง อาจกลายเป็นแรงส่งสำคัญให้ทักษิณกลับมามีบทบาททางการเมืองโดยตรง หรืออ้อม ขณะที่ฝ่ายตรงข้าม อาจใช้เป็นจุดตั้งคำถาม ถึงมาตรฐานการยุติธรรมของไทย ดังนั้น วันนี้ศาลอาญาไม่ได้ปิดคดี แต่กลับเปิดเวทีใหม่ ของสมการการเมืองไทย ที่ยังหาคำตอบสุดท้ายไม่ได้ วิเคราะห์ข่าว โดย Lucky Zone เอ ไอ